นี้ เวลาขนาดนี้นะคะ ก็เกือบ หกโมงครึ่งแล้วนะคะหกโมงครึ่ง เสียไปแล้วนะคะคันนี้ ตอนนี้ก็แย่เลยนะคะ ในขณะที่รถเสียนะคะยายก็จะเกี่ยวหญ้ารอก่อนนะคะรอ เดี๋ยวให้ตา ให้หลานๆนะคะมาช่วยว่าจะได้ทันเวลาไหมก็นัดหมอไว้นะคะเก้าโมง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ตา ตานั่งรอแล้วนะคะตอนนี้ ขณะที่รอนะคะยายก็จะเกี่ยวหญ้ารอก่อนนะคะเกี่ยวหญ้ารอ รถก็เสียช้างก็ป่วยเนาะทำยังไงเนาะชีวิตนี้ นัดหมอไว้นะคะเก้าโมงนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ ต้องให้พี่ควาน น้องชายนะคะมาช่วยลากรถไป ไว้ที่บ้านก่อนนะคะเพราะว่า นัดเดี๋ยวจะสายนะคะเดี๋ยวไม่ทันนัดหมอ วันนี้หมอจะมาดูอาการแม่วารีด้วยนะคะ จะมาใส่น้ำเกลือแม่วารี เดี๋ยวจะสายนะคะ สาเหตุนะคะทำไมยายถึงมีรถสองคันนะคะก็ประมาณนี้นะคะเนี่ย ถ้าคันใดคันหนึ่งเสียนะคะ เราก็จะได้อีกคันหนึ่งวิ่งนะคะเพราะว่าช้างเรามีทั้งหมดสี่เชือก เพราะว่าถ้าไม่มีรถสองคันนะคะถ้าคันใดคันหนึ่งเสียแล้วน้องช้างเราก็อดนะคะเพราะฉะนั้น ยายก็มีสองคันนะคะคันนี้นะคะเป็นคู่ใจ ไม่ อดทนนะคะบึกบึนเหมือนเหมือนเจ้าของนะคะเหมือนตากับยาย คันนี้เปราะบางนะคะซ่อมบ่อยนะคะซ่อมทุกปีซ่อมเกือบทุกเดือนเพราะฉะนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ตาก็ได้ อ่ะฮะ น้องชายนะคะควานวันนะคะได้ไปช่วยนะคะพาเอารถกลับบ้านนะคะ อ่าตอนนี้ยายก็ต้องรอตาอยู่ที่นี่นะคะยายก็จะเกี่ยวหญ้ารอตาเหมือนเดิมนะคะ อ่า ชีวิตของควานช้างนะคะก็จะประมาณนี้นะคะเนี่ยยายก็จะเกี่ยวหญ้ารอตาก่อนนะคะตาไปแล้วนะคะนุ่น สักพักตาก็จะมารับนะคะยายก็จะเกี่ยวรอตาอยู่ตรงนี้น้องช้างเราจะได้ไม่อดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ช้างก็มาป่วยนะคะรถก็มาเสียก็ไม่รู้จะอะไรนะคะตอนนี้ อ่าก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ ครอบครัวกินจุนะคะช่องของเราเป็นช่องเล็กๆนะคะที่จัดทำขึ้นนะคะเพื่อจะได้มีคะแนนนะคะมาตัดหญ้านะคะไปตัดสับปะรดนะคะ อ่าแล้วก็ ทั้งพี่ควานนะคะทั้งทั้งพ่อควานแม่ควานนะคะก็ใช้จ่ายมากมายนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากเป็นกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งกด subscribe เพื่อรับคลิปใหม่ๆของช่องฟังแม่คำแก้วครอบครัวกินจุด้วยนะคะ อ่ายายก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะจะได้ตัดหญ้านะคะเยอะๆเอาไปฝากน้องช้างนะคะ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ